เห็ดบดจานเท่าใดแม่
50 บาทลูก
50 บาท มาหาเลาะซื้อของ ซื้อเครื่องไปแกงผักหวาน
อันนี้หันแม่อัดคือกัน อันนี้มันย่อหมดก็เป็นนะ ไม่เสียได้ลูกเอ้ย 20 บาท
เอาเห็ดบด เอาเห็ดบด เห็ดบด
โอ้ย วันนี้ก็มีเนาะ สวยวะ แม่ก็ได้
เอาจานนั้นนะแม่ เอาจานนั้นนะ
เอาหมดเนาะ
บ่ เอาจานเดียว จานเดียว
จานเดียว มาลงกับเห็ดบดอันนี้เลยแม่ก็ได้ นะ มันฝากผู้เฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยเนาะ ตั้งหัวได้แม่ก็ดี
เห็ดบดจานละ 50 บาท โอ้ กุ้งพี่น้อง โอ้ ปลาค่อใหญ่ มีหอยนำ อันนี้ปลานางเนาะ ปลาเนื้ออ่อน ปลาตอง มีเต่านำ แกงหน่อไม้ ปลาตองขูดแล้ว
50 แล้วชั่งดูว่า
มีมะขั่ว อ้อ หมากม่วง หมากม่วงคักเนาะ หมากม่วงมัดเท่าใดนี่
20 บาทจ้า
ป๊าดีโด มัดบักใหญ่ ไข่มดแดง
ที่มันมีสองอัน สองใบตองมัน เนี่ย สองใบตองก็ 2 ขีดแล้วนะ เอาสี่ใบตองดิ ถ้าหนูขายเป็นโลนี่จึงจะได้ดีกว่านี้
ขายแนวใดไข่มดแดง
50
50 อ๋อ
เทเลยนะ
50 บาท
เทเลยอันหนึ่ง เอาอันนี้อันหนึ่ง สี่อันเนาะ จ้า นี่ก็เดี๋ยวเขียดไปหมด
อันนี้ปลาดุกนา
ปลาดุกนา
ปลาดุกนา ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อ มาขี้หอยพี่น้อง นี่คนน่ะ เขียดเต้นดอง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  มาหาเลาะซื้อของไปแกงผักหวานพี่น้องอยู่ตลาดสดนครพนม มีไข่มดแดงมาขาย มีไข่มดแดง มีปลา มีหอย มีหมากม่วง หมากม่วงเราขายถูกอยู่ได้ปะ 20 บาท เดี๋ยวซื้อมาไว้กินก่อน <laughs> หมากม่วง หมากม่วง หมากม่วงสอได้เนาะแม่ค้า
จ้า ม่วงสอจ้า
เออ นี่
มันเป็นยังไงแบบม่วงสอ นี่ ม่วงสอกินส้มมัน
กินส้มมันแซ่บจ้า
นี่มะม่วงอันนี้แหละ ในบรรดากินส้ม
เพิ่งเคยได้ยินว่ามะม่วงสอ
ในบรรดามะม่วงแล้วคือกินอันนี้
<laughs> แป๊บนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ เงินทอนก่อน พี่น้องเพิ่นกำลังหลั่งมาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
โอ้ เขียดสิ
เอาน้ำยานางถุงหนึ่งค่ะ
ได้เลย
บ้านนี้มีผักติ้วอยู่บ่ ผักติ้ว
ผักติ้วไม่มี
โอ้
น้ำยานางกับเครื่องแกงหน่อไม้
บ่มีผักติ้วเลยเนาะ
เครื่องแกงเอาไหม
เครื่องแกงบ่ เดี๋ยวเอาหมากบวบ หมากบวบขายแนวใดหมากบวบ
10 บาท
จ้ะ หมากบวบ น้ำยานาง มีจักจั่น แล้วก็มีเห็ดขาว มีผักหวานถุงละ 50 บาทจ้ะ แล้วก็อันนี้เห็ดบด 50 บาท แล้วก็จะมาแกงใส่น้ำยานาง ใส่หมากบวบ แล้วก็ใส่ผักลุงตู่ เดี๋ยวแกะ ล้างผักล้างเห็ดก่อนนะคะ สบายดีพี่น้อง เมื่อกี้นี้ไปเลาะตลาดสด ไปหาซื้อเครื่องมาแกงผักหวานใส่จั๊กจั่น แล้วก็ไปตลาดค่ะ ไปหาซื้อผักติ้ว แต่บ่มีผักติ้วเลย ก็มาได้ยอดมะขาม ไปซื้อเห็ดบด แล้วก็หมากบวบ น้ำยานาง นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วได้นี่ จักจั่นซื้อมาอยู่ตลาดโต้รุ่งเมื่อวานนี้ ซื้อมาอันนี้ค่ะ 120 บาท เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงไว้ เดี๋ยวสิมาแกงใส่ผักหวาน ใส่เห็ดขาว เห็ดบดนำ นี่จะเป็นเห็ดขาว นี่เห็ดขาวกำลังล้าง และอันนี้จะเป็นผักหวาน ผักหวานถุงละ 50 บาท เดี๋ยวล้างผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ตำบักเผ็ดข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ อันนี้เป็นข้าวเบือ ใส่เข้าไปเลย น้ำยานางพี่น้อง น้ำไหลอยู่ ใส่อีกจักหน่อย น้ำหน่อยคน พอดีค่ะ เดี๋ยวจะตั้งไฟก่อน มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ แกงผักหวานใส่จั๊กจั่น ใส่เห็ดบดนำ ใส่หมากบวบพร้อม ครับ กินข้าวเที่ยงพอดีเลย จั๊กจั่น หมากบวบ หมากบวบกับเห็ดบด ครับ
อร่อย จับไปพี่น้อง จักจั่นนำ จักจั่น ผักหวาน เห็ดบด แล้วก็บักบวบ แล้วก็ยอดมะขามนำ ใส่ออกส้มๆ จักหน่อยแซ่บ หวานยอดไง อันนี้มีบักบวบ เห็ดบด แล้วจักจั่นใส่ก่อน จักจั่น เนี่ย เข้าไปมา